นะฮะทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox Map Map Pressure กันเลยนะฮะโอ้โห ตามที่เคยสัญญากันไว้นะฮะ ก็คือผมลองมาเล่นฮะก็คือเล่นไปแค่หนึ่งวันเองฮะโอเค หนึ่งวันตายเจ็ดสิบเอ็ดรอบ โห ตอนนี้คือหาเพื่อนเล่นอยู่นะฮะ เขาเราจะข้ามช่วงหาเพื่อนได้ ไฟโอ้โห เอ้ยฮะผมมีเงินสามพันอ่ะอ๋อไม่ใช่มันบักมันบัก รอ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 เกมมันเออโหลดเสร็จก่อนผมจะซื้อเอ่อ Flash Beacon นะ Flash Beacon Flash Beacon ก็พอ เพราะว่าของดีที่สุดแล้วสำหรับผมเนี่ยเออเออเอาไปส่องหน้าเออเซบาสเตียนโซเลส ทีเดียวยิงหัวลากคมๆแน่นอนเซบาสเตียน เพราะเคยเคยเอาไฟส่องหน้าเขาอยู่ รอบแรกโยนทิ้ง รอบที่สอง ลากหัวคมๆเยี่ยพี่เซบาสเตียนของเรา วันนี้เสียงจะดูแปลกๆนะฮะทุกคนเพราะ เพื่อนเคยเล่นเกมปะเนี่ย
Don't make my effort getting you this
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวเซบาสเตียน คลิปนี้ส่วนมากจะไม่ค่อยได้ยินเสียงผมเลยนะฮะ เพิ่มเสียงหน่อยเพราะว่า ผมไม่ค่อยได้ยินเสียงเกมฮะขั้นขอโทษด้วยที่ต้องเปิดเสียงแรงๆครับ คือต้องเปิดแรงจริงครับเพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวแบบ ไม่ได้ยินเสียงพวกผีอะ แต่คนดูก็จะไม่ได้ยินเสียงผมคุยด้วยอะเออ แอบเล่นมาก็เล่นง่ายแน่นอน หก นั่นไงผีแม่งมาเร็วว่ะเกมนี้ แอบเตรียมพร้อมแอบเตรียมพร้อมแอบเปิดเสียงแรงๆ เอ้ยสวย ไม่ได้แอบตัวล็อก ต้องหากุญแจ โอ้ ตกใจเพื่อน ปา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  ปรับเพื่อนปรับ สิบสิบห้องมืด หรือเปล่าวะหรือว่าเกมโหลดช้าโอ้จริงด้วย มีตะเกียง ผีมาโดยที่ไม่บอกไอ้เหี้ยเกือบไม่ทัน มันมืดชิบหายเลย โอเค จึ๊บ เกมมันโหลดช้าหน่อยฮะเน็ตกาก delay หน่อย ดูดิโคตร delay delay เกิน โหทุกคนเกมผมโคตร delay delay เกินไอ้เหี้ย ภาพ delay เหี้ยโห เคลียร์ ปวดขี้อ่ะ What the ดึง ดึงดึงดึง มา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  เจ็ด มีไม่ไม่ไม่มีประตูหลอกเนาะโอเคสวย แปด โอ้หลุมบักเอกเลยตรงนั้น อย่าหาลงไปนะเพื่อนมันแตก อุ้ย ยี่สิบ เสียงอะไรวะ ไม่ไว้ใจว่ะ อุ้ย ไฟ เดินกลับเลยเดิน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 กลับด่วนเลย เข้าตู้เร็ว อ้าวฮ่าไม่ได้แอบกูหรอก ภาพโคตรดีเลย เปิดไฟนี่กันแล้วกัน เอ่อทุกคน ผมโดน ปืนยิงตาย
Be sleeping with the fishes.
เออ ตายกับมันเยอะแล้ว
What were you doing? Were you trying to catch the bullets or something?
อ่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เสียปเตียนจะว่ากูเถอะ ไม่เป็นไรให้ทุกคนเพราะว่าผมมีตายเกิด อย่าดูนะ
Back into the fire.
เออ เพื่อนยังไม่ตาย อะ เพื่อน เพื่อนตาย ใช่ปะ เออ เดี๋ยวลองพิมพ์คุยกับเขาดู N O O O No เพื่อนตาย เอ้ย เพื่อนตายโดยไร้เหตุผล โอ้ยเฮียโอ้ย เศร้าเลย ตรงอย่างเดียว ทุกทุกคนอยากเห็นมันเออมีเพลงปะ เยอะเอ๊ะ เอ๊ะโอเคไม่ต้องเล่นกับกูหรอก อย่าแล้วไฟกระพริบไฟกระพริบ ประตูแบบ ไฟแม่งก็กระพริบอ่ะ ไม่น่าเล่นกับมันเลย ไม่น่าเล่นเลย โอ้ยยังมีอีก ว้า ไม่เป็นไรหรอก อยากเล่นกับกูมากใช่ไหม อ่ะอยากมาอีกเออมาครับป้า โหเยี่ยมก็จะจบ เกือบตาย เอี่ย What the um for for fun อ่ะ ถูกเฉย เข้าตู้ก่อนดีกว่า คิดว่า What the เกลียดได้หานี่ ถึงเวลาเรียนคณิต เออ โอ้โหคนมืด
อ้าวหอมบ่ หอมแล้วบัดนี้ อ้าวบ่ได้กินดอกกาวของยากินเบิดแล้วแป๊บซี่
อันนี้ผีมันคอมโบกันอีกละ น่าไปเล่นกับมันเลย ใช่
Replace the batteries, good as new. Don't worry, you can have it back.
What the
For a price, of course. Yeah, you're definitely gonna regret that. No refunds.
โอเค ขายโชว์เลยไหม ชึบอ่า เลือดเต็มเลย โห นี่เราเราลองแบบ วะ
Don't do that again.
เกือบตายโว้ย พอไงเรานี่โยนข่อยแห้งยัง เกือบตายขามึงเห็นไหมกูเกือบตายเลย กดตีนเสียว่าเจ็ด เฮีย นี่มันสองร้อย เฟลตบีคอนสองร้อยกันเลยใครเราจะไปเก็บเงินจนกว่าจะครบสอง What the hell?